อยากบอกว่าแม้แต่บัตรเครดิตต่อให้เรามีบัตรเครดิตเป็น10ใบก็ช่วยเราไม่ได้ เพราะว่าเหมือนกรณีที่เสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต้องมีประกันตัวเป็นคดีอาญาเนาะ
อืม
พนักงานสอบสวนร้อยเวรเนี่ยเขาไม่รับบัตรเครดิต
ใช่ค่ะ
เขาแล้วก็เขาไม่รับแบบให้สแกน QR code ก็ไม่ได้
เงิน มีในบัญชีเป็นหลักล้านเนี่ยบอกอ่ะเดี๋ยวมาสแกน QR code จ่ายหรือว่ากดโอน
ไม่ได้เขารับเป็นเงินสด
ใช่
ใช่แล้วยิ่งถ้าแบบเกิดเหตุตอนวันหยุดหลายๆวันเหมือนใกล้ช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่มีวงเงินประกันตัวอย่างเงี้ยเขาให้เราไปนอนรอ
อืม
ใน
ในกรงเขาเรียกว่ากรงเนาะก็จะบอกว่า
กรง ในกรงก่อนฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ในกรงอีกสักคนนะพี่แต่ถ้าเรามีประกันรถยนต์
ใช่
เรามีกรมธรรม์ติดรถไว้อะค่ะเราสามารถที่จะแจ้งพนักงานสอบสวนหรือร้อยเวรได้ว่า
ใช่ค่ะ
เรามีวงเงินประกันตัวแค่นี้แสดงให้เขาดู
ข้างนอกแล้วก็
เรา จะเลือกนั่งจิบกาแฟรอ
เราสั่งกาแฟมานั่งรอแบบนี้ได้เลยนะรอ
หรือใช่
เจ้าหน้าที่แบบฝ่ายเคลมเราเอาเงินมาประกันตัวตามที่พนักงานสอบสวนเรียก
ใช่ นั่นแหละจะนั่งเลือกจิบกาแฟรอหรือจะไปนั่งอยู่ในกรง
ซึ่ง